สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนดีใจมากเลย มี inbox เข้ามาในเพจของเราถามว่าพี่คะ หนูไม่เคยเรียนแฟชั่นเลย หนูจะสามารถออกแบบชุดได้ไหมคะ โห เป็นคำถามที่แบบ คำถามแรก ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มีคนสนใจด้วยอะในการที่จะออกแบบทำผลิตของอะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆเลยนะคะ เจนไม่ ไม่ไม่ได้เป็นคนที่เรียนมาด้านนี้โดยตรง แต่เจนเห็นคนที่ประสบความสำเร็จหลายคน ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนด้านนี้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเรียนเนี่ยมันก็ดีกับตัวของน้องเองอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าคือเรื่องที่เจนอยากจะเอามาแชร์เนี่ย ตอนแรกที่เจนเริ่มทำเนี่ย เจนก็ไม่ได้แบบ ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าเราหาในสิ่งที่ เราชอบแล้วเราทำออกมาแล้วไปสื่อสารกับเขา ไปสื่อสารกับโรงงาน ไปสื่อสารกับ คนทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง หลักๆ ถ้าน้องอยากจะเริ่มต้นนะคะ ง่ายๆเลย หนึ่ง น้องต้องรู้ว่า สไตล์ของน้องเป็นยังไง มันจริงๆการผลิตของเนี่ยมันเริ่มมาจากสองสิ่งนะ หลักๆที่เจนคิดนะ คืออย่างแรกคือเกิดจากความชอบความรักของเราว่า เฮ้ย เราชอบแบบนี้ เราอยากทำแบบนี้ เราอยากใส่แบบนี้ อันนี้คือหนึ่งส่วน กับอีกหนึ่งส่วนคือ ปัญหา ปัญหาที่แบบ เฮ้ย เราเจอปัญหาแบบนี้ แล้วเราอยากจะแก้ไขมัน เราอยากจะแบบ เฮ้ย ผลิตทำให้มันดีขึ้น ทำยังไง เราอยากที่จะเซิร์ฟคนกลุ่มนี้ ตรงนี้ในตลาดมันยังขาดอยู่ ทำยังไง อันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่งนะ อันนี้คือรู้ว่า โอ้แบบเอ่อดีไซน์สไตล์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไง พอขั้นที่สอง วิธีการหา reference วิธีการหา reference ของเจนเนี่ยมัน บอกไม่ได้เลย <laughs> คือมันเยอะมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็น inspiration ของเราได้หมด ไม่ว่าจะอย่างสำหรับตัวเจนเองเนี่ยจะชอบไปท่องเที่ยว การที่เราไปเที่ยวแล้วเราไปเห็นนู่นนี่นั่นโน่นสิ่งต่างๆ แล้วเราแบบเฮ้ยมันน่าสนใจถ่ายรูปกลับมาแล้วเอากลับมาเป็น inspiration หรือการเริ่มจาก art การที่เราไปดู art การที่เราไปดูภาพ ถ่ายภาพ ภาพถ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตามเว็บไซต์ตามที่ต่างๆ art gallery หรืออะไรอย่างนี้ หรือเราอาจจะไปเจอ subject หรือสิ่งของบางสิ่งบางอย่าง วันนี้เจนจะมายกตัวอย่างให้ดู เช่น มีครั้งหนึ่ง เจนไปเห็นต้มหูอันนี้ นี่เห็นไหม อ่า นี่ค่ะ ต้มหูอันนี้มันมีหินอยู่ด้านในใช่ไหมเจ๊ก็รู้สึกเฮ้ยอันนี้มันแบบแปลกดีเนาะเขาเรียกว่าไทเทเนียมควอตซ์เจ๊ก็ดูเออมันน่าที่จะเอามาแบบลองจากไอเดียเจ๊นะเจ๊ก็ลองคิดดูเออเราเอาถ้าเราเอามาติดกับชุดมันจะเป็นยังไง มันออกเป็นอย่างนี้ แสดง คือมันเป็นแค่ไอเดียแล้วเราอะ develop มันออกมาจนมันเป็นแบบลักษณะเป็นชุดอย่างนี้กางเกงเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม คือสิ่งที่เจนอยากจะพูดคือ เราหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็น ไอเดียในการที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะผลิตของได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่จำกัดเลย ข้อที่สามก็คือเราสามารถที่จะดูว่า เทรนด์ไหนที่มันกำลังมาหรือมันกำลังไปอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถหาข้อมูลได้ได้จากพวกแบบ ตามงาน trade show ต่างๆ การที่เราไปงาน trade ตามต่างประเทศเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่า ทั่วไปเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาแบบไปกันถึงไหนแล้ว เช่นการที่เขานำเสนอเรื่อง mega trend mega trend ในที่นี้ก็อาจจะเป็นถ้าเป็นชุดออกกำลังกายชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะ การใส่ชุดออกกำลังกายชุด ไปข้างนอก การใส่ชุดออกกำลังกายไปข้างนอก เขาเรียกว่า athleisure คือใส่แบบเดินแฟชั่นเป็นเป็นเหมือนชุดเสื้อผ้าแฟชั่นธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ หรือการที่ mega trend เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแวดล้อม คือแบบการใช้ วัสดุที่เป็น sustainable คือการใช้วัสดุที่แบบเป็น recycle หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็น mega trend เราอาจจะออกแบบจากตรงนั้นก็ได้ ขั้นต่อไป มันอาจจะมีพวกสื่อต่างๆ สื่อออนไลน์ นิตยสาร เว็บไซต์ YouTube คือทุกคน คือตอนนี้มันเปิดกว้างมาก ทุกคนเข้าไปหาแบบรายละเอียดเรื่องพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ เพื่อเอามาเป็น inspiration ของเรา แล้วก็อันต่อไปคือสิ่งที่เจนอยากจะพูดคือ เขาเรียกว่า don't limit your imagination คือเราไม่ควรที่จะ limit จินตนาการของเรา คือเรามีเท่าไหร่เราก็ลองใส่ไป แล้วก็ลองทำไปให้รู้ว่าแบบ เฮ้ยทำออกมาแล้วมันเป็นยังไง คือการที่เราทำอ่ะมันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิดมันไม่สำคัญตรงนั้นอ่ะในความคิดเจนนะ การที่เราเริ่มผลิตออกมาแล้ว แล้วเรารู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันออกมาแล้วมันขายได้ หรืออันเนี้ยออกมาแล้ว เอ้ยมันมีต้องแก้ไขนะ มันคือสิ่งที่การผิดพลาดมันคือการพัฒนาสำหรับความคิดเจนนะ และเจนก็เชื่อมั่นว่าไม่มีใครไม่เคยทำพลาด หรือไม่มีใครไม่เคยทำผิด แต่อยากให้ทดลองออกมาก่อน พยายามคิดให้นอกกรอบ อย่างน้อง เอออย่างมีบางคนนะคะ ที่เข้ามาปรึกษาเจนแล้วบอกว่า เอออยากทำโดยที่แบบไปหาผ้ามา แล้วเราก็ช่วยน้องคิด เออเราต้องมาสแกนผ้าเพื่อที่จะออกไปอยู่บนเสื้อ ออกไปทำลายอยู่บนลายเสื้ออย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันมีการ develop ผลงานเนาะทำให้งานมันเกิดการพัฒนา ถ้าเราติดอยู่แต่เดิมๆ คิดว่าเฮ้ยแบบเนี้ยทำได้ขายได้แล้วงานเราจะไม่มีทางพัฒนาเลย เราต้องมีพลาดกันบ้าง หรือเราต้องมีการทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆไปบ้างนะคะ ผสมผสานกันเนาะในหนึ่งคอลเลกชันอ่ะอันต่อไปก็คือวิธีการทำ mood board หลังจากที่เรารวบรวม reference ทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วอะเราควรที่จะมาแบบเอา สิ่งพวกนั้นอะมารวมเป็นแบบ masterpiece ของเรา เป็นการที่จะรวบรวมว่าความคิดเราเนี่ยมันพอมารวมอยู่ในที่เดียวกันแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เราได้เห็น mood and tone ว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง การที่แบบมี detail ของการตัดเย็บ ผสมลงไปด้วย การทำระบาย การทำนี่นั่นโน้นอะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้ามาใน mood board ของเรา เราได้เห็นภาพว่าเออออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย พอเราได้ทุกอย่างหมดแล้ว สิ่งหลักๆเลยคือวิธีการสื่อสาร การที่เราจะไปสื่อสารกับคนที่จะทำของให้เราโรงงานหรืออะไรก็ตาม เราต้องรู้ technical term ซึ่งตัว technical term เนี่ยมัน มันมีของมันอยู่แล้วนะตายตายตัว แล้วก็มีภาษาที่เขาใช้กันอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะต้องรู้ว่าจากโค้งเย็บออกมาแล้วเป็นยังไง เข็มคู่เข็มเดี่ยวเป็นยังไง หรือจากซิกแซกเย็บออกมาแล้วเป็นยังไง หรือการทำ seamless stitching คือการ ไม่มี ด้ายเย็บอะคือวิธีการเย็บที่แบบเหมือนซ่อนด้ายเข้าไปน่ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวอย่างพวกเนี้ย เดี๋ยวเจนจะเอามาทำให้อีกวิดีโอนึงเนาะ เพราะมันค่อนข้างละเอียด อันนี้เราก็รู้คร่าวๆก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ทุกอย่างอ่ะ เจนอยากให้ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนที่มีความอยากที่จะทำอะค่ะ อยากให้มีความมั่นใจ แล้วก็อย่าไปคิดว่าของสิ่งนั้นน่ะ เราทำออกมาแล้วมันจะไม่มีคนซื้อ ให้คิดว่า อย่างน้อยอ่ะ เราได้ทำในสิ่งที่เราคิดออกมา มันก็เป็น step หนึ่งที่ทำให้เราก้าวไปเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปได้นะคะ ขอให้ทุกคนน่ะออกมาจากความกลัวตรงนั้น แล้วก็ขอให้พัฒนางานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย